สิพาพี่น้องมานะครับ มาเบิงนะครับ การพันบั้งไฟตูมนะครับ เบิงเดียวพี่น้อง เพิ่นสิเอาอันนี้นะมันสิเป็นไม้ไผ่นะครับ อ่าด้านนี้นะครับ ตอนนี้กำลังพันลำเลยนะครับ นี่ครับทางนี้พ่อใหญ่นะครับ <laughs> เป็นสูตรโบราณโบราณนะครับ
นั่นน่ะเว้ยบ่มี
อ่ะพันแล้ว
เดี๋ยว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 นี่จะพูดกัน
พันไปเรื่อยนะครับ โอ้ผมเป็นธรรมดานะครับ
ไปเลยอืม
เออ
แค่นั้นเลยตะปูได้ของก่อน
โอ้ด้านนู้นสิเป็นไม้นะครับ ทวงไว้นะครับ เพื่อให้มันตึงนะครับ ผม นี่คือบรรยากาศนะครับ การเฮ็ดบั้งไฟตูมนะครับ อ่ะนี่พี่น้อง
แต่ว่าเห็นในคลิปมันขึ้นมันจูดเหล่าเหล็ก
<laughs>
เขาจูดจังไดเหล่าเหล็ก แล้ว มันว่าอันตรายบ่มันเตะเถื่อนไปเลย
รับบุญกฐินนะครับ
อ๋อเอาเถื่อนมันออก
อ่า อยู่ที่วัดบ้านแค่ตำบลแค่นะครับ
เตะเถื่อนลงไปเออมันเอาเถื่อนต้ม
ผม อันนี้คือบั้งไฟตูมนะครับ นี่คือบั้งไฟตูม อืม เบิ่งครับ
บ่ได้เห็นมาโดนแห้งผมบ่เคย
เบิ่งพี่น้อง แล้วก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือ สูตรโบราณโบราณนะครับ ตั้งแต่ อีพ่อใหญ่เพิ่นเคยเฮ็ดมานะครับ ผม
สองรอบสองรอบ
เอาพันจักรอบครับนี่
สองครับสอง
สอง
สองรอบนะครับต่อบั้งนะครับ
สองรอบครึ่งก็บ่ถึงสองนี่เนาะรอบสองบ่สุด
เบิ่งครับตีไปแล้วก็เอาตะปูเน็กไว้เน็บไว้นะครับ อ่าโอ้ไม่ธรรมดาเลยพี่น้อง
อืม
เบิ่งครับ
มันสิบ่งามบ่เอาเอาเรื่องไง แตกมีซ้ำใดบ่ธรรมดา
จากไม้ไผ่นะครับ กับมือนะครับ โอ้ เบิ่งพี่น้องต้นนั้นก็ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นไม้นะครับที่ทวงนะครับ
เอาไปอีกไปอีกไปอีก สุดพอดีแหละนี่สุดแล้วสุดนี่เลย
เบิ่งพี่น้อง นี่ก็คือการเฮ็ดบั้งไฟตูมนะครับ
ต่อไว้ต่อไว้ต่อไว้ต่อย้ำย้ำไป
บั้งไฟตูม นะครับ
ตอกตอกตอก
วันนี้
พอไกลๆมันสิไล่มันก็ไล่ไปเลย ต่อไปเรื่อยๆมัน
นี่ครับ
ของโบราณแต่เฮา
อันนี้ก็คือรอบสุดท้ายแล้วแม่นบ่ครับนี่
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
รอบสุดท้ายนะครับ นี่คือรอบสุดท้ายนะครับสองรอบนะครับ ต่อบั้งนะครับ ผม
เอาเอาเอา
เบิ่งเนี่ยพี่น้อง
ไปอีก
จากเฮ็ดไม้ไผ่มานะครับ จากไม้ไผ่แล้วก็มาเฮ็ดเป็นคือตอกนะครับ
ถอยถอยถอย
แล้วก็เพื่อสิมาพันลำได้นะครับ บ่แม่นธรรมดานะครับ โอ้ แล้วก็ตีตะปูเหน็กไว้นะครับ
บ่สุดอีก โอ้
โอ้กับบรรยากาศนะครับ
บอกบอกบอก
บรรยากาศตอนนี้นะครับ ผมเบิ่งพี่น้อง
ปล่อยทีคันปล่อยเทียง
อันนี้เป็นขั้นตอนใส่เถื่อนนะครับ ของบั้งไฟตูมนะครับ อ่าบั้งแรกนะครับ เป็นการใส่เถื่อนนะครับ
มันมันขอมันบ่ใครแต่นั่นขอมันโต
นี่ครับ
โอ้ยเอาคอยแย่กับไปเอาการที่ยังทำตอกตอกตอกกับไป
ถือว่า
นั่นก็ค่าขอสองนั่นล่ะ
สืบสานประเพณีนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่การใส่เถือดบั้งไฟตูมนะครับ นี่คือวิธีการใส่เถือด
อ้าวได้พอดีเลยตรงนี้
อ่า
เอาทางขึ้นไปน้อยทางขึ้นน้อย
นี่นะครับ นี่คือบั้งไฟตูมนะครับ
พ่อพ่อพ่อทำแล้วอีก เอาแต่ในบ้านก่อน
อืม
ไฟตูม ของของโบราณ
ตอนนี้นะครับตอนนี้เป็นบั้งไฟตูมนะครับ สูตรโบราณนะครับ ตอนนี้กำลังสีน้ำมือเขาบังนะครับ ผมนะทางพ่อใหญ่เพิ่นกำลังสีน้ำมือเขาบังนะครับ นี่คือรูปลักษณ์ของบั้งไฟตูมนะครับ พี่น้องเบิ่ง
นี่รูปลักษณ์ของมัน
เอ
นี่เวลาเอามือครับเขา
อ นี่นี่ตอนนี้กำลังสีน้ำมือเขาเขานะครับ
ครับส่วนพี่น้องเขาได้จองปัจจัยไว้นะครับใจละ
นี่ก็คือเจ้าสบับเองนะครับ เจ้าสบับเองนะครับก็คืออีพ่อใหญ่เพิ่นนะครับ
สามร้อยบาทนะครับก็มีเจ้าภาพนะครับก็มีคุณแม่สมพรนะครับลูกคำ
นะครับ
พร้อมทั้งครอบครัวหนึ่งใจนะครับสามร้อยบาทคุณแม่ทองพูน
นี่คือเจ้าสบับนะครับ ตอนนี้กำลังสีนำมือเขาบังแล้วนะครับพี่น้อง
มาละวงนะครับหนึ่งใจสามร้อยบาท
หรือว่า
นะครับมีคุณแม่สุวรรณดวงทองพร้อมครอบครัวนะครับหนึ่งใจสามร้อยบาท
พี่น้องท่านใดนะครับเฮ็ดสูตรคือกันหรือว่าบ่คือกันก็ ก็บ่ บ่แน่ใจคือกันนะครับ
ก็มีคุณ
อันนี้เป็นสูตรของอีพ่อใหญ่เพิ่นนะครับ
สมหวังนะครับ สุวรรณโนนะครับหนึ่งใจสามร้อยบาท
นี่ครับ ถือว่า
สูตรของไฟดอกนี่ละ
นะครับก็มีนสสงการ
เพิ่นยังอ่า
ธีรพันธ์นะครับหนึ่งใจสามร้อยบาท
รักษาไว้นะครับไว้ให้ลูกหลานได้เบิ่งนะครับ
คุณ นฤทิพย์นะครับ
พี่น้อง
บุญทองนะครับหนึ่งใจสามร้อยบาท
นะครับ สูตรโบราณโบราณ
คุณแม่ประคองขาวนะครับของทางครอบครัวนะครับหนึ่งใจสามร้อยบาท
นะครับ เป็นสูตรโบราณโบราณนะครับ ที่ ยังรักษาไว้นะครับ
มีคุณพอจันทร์มุนนอกนะครับพร้อมทางครอบครัวนะครับหนึ่งใจ
ลูกหลานทางกับผมนะครับก็ มีโอกาสนะครับ เพิ่งได้เห็น
สามร้อยบาทนะครับคุณแม่สุมาลีทุ่ม
เป็นปีนี้ปีแรกนะครับตั้งแต่เกิดมานะครับ ผม
พร้อมทั้งครอบครัวหนึ่งใจนะครับ
นี่ก็เป็นปีแรกนะครับที่ได้เข้ามาเบิ่งนะครับ
บาทมีคุณครูนะครับที่
อ่าในการที่เฮ็ด นะครับบั้งไฟตูมแล้วก็บั้งไฟดอกนะครับ ผม อ่ะถือว่าเป็นปีแรกนะครับ
ธีรโชตินะครับบุญศรีนะครับ
ทางกับผมนะครับ ที่ได้มาสัมผัสมาเบิ่ง
หนึ่งไตนะครับสามร้อยบาทคุณแม่บังออนนะครับ
ทางอีผู้ใหญ่นะครับแต่ละท่านเพิ่นได้เฮ็ดได้ทำ
พุทธพันธ์หนึ่งไต
นะครับ พี่น้อง
สามร้อยบาทนะครับมีคุณครู
ผ่านบ่เนาะ <laughs> ผ่านบ่เนาะ
วรศินีนะครับพงศรีนะครับหนึ่งไตสามร้อยบาท
อันนี้เอามือใส่แล้วนะครับ
มันจุดพูด
คุณครูสังวานนะครับพงศาสตร์นะครับ
ไปจุดจุดนี้ให้เพิ่นเอาลงสะพานอบตจุดในอ่าง
หนึ่งไตสามร้อยบาทคุณแม่มณี
อ่ะ
น้ำนี่
ชีเลิศนะครับหนึ่งไต
ไปพี่น้องนะครับ
บ่บ่บ่มี
สามร้อยบาทนะครับก็มีคุณแม่บัง
ได้เบิ่งได้เห็นแล้วนะครับ
เอาเอาลงหนึ่ง
ออน
ในการทำ
บ่พ่อใหญ่เอาลง
ศรีสินนะ
บั้งไฟ
เดียว
ครับ
ตูมนะครับ
หนึ่งไตสามร้อยบาทนะครับก็
สิพาไปเบิ่งนะครับ
บ่
มัน
มี
บังนั่นบ่ทันได้ให้ได้ล่ะ
สิแตกบ่แตกพี่น้อง
ครูกิติพัฒน์นะครับกับพัว
ไปพี่น้องไปนำกันกับวิทยาพาลอง
หนึ่งไตสามร้อยบาทนะครับคุณแม่จอมปีบุญทองหนึ่งไต
ไปครับพี่น้อง
ก็นี่สิจุดเดี๋ยวนี้
สามร้อยบาท
โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย เออ อ่ะปลอดภัยนะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับ โอ้ เบิ่งครับอีพญายเจ้าสบับครับผมนี่ โอ้ สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับสุดยอด โอ้หลุดขึ้นมา สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับ